สำหรับท่านเจ้าของรถยนต์ Toyota Vigo PRERUNNER นะครับที่มี plan จะเปลี่ยนยางเราอยากให้ดูคลิปนี้ครับสวัสดีครับผมพบจากร้านยาง MTC พิษณุโลกครับเราให้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรกและระบบช่วงล่างครับวันนี้เราจะพาไปรีวิวยาง maxxis รุ่น เอ ที เจ็ดร้อย นะครับใส่กับรถ Toyota Vigo PRERUNNER ครับอ่านี่จะเป็นลายดอกยางนะครับจะเห็นได้ว่าเป็นแบบ เอ ที เนาะจะเป็น เอ ที แบบรายละเอียดมากเลยนะถ้าเราเทียบกับตัว เก้าแปดศูนย์ หรือว่า แปดหนึ่งหนึ่ง เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวดูแก้มยางกันครับตัวนี้จะได้เป็นตัวหนังสือสีขาวนะครับผมนี่ที่เห็นเป็นฟ้าๆเนี่ยก็เกินไปนิดนึงครับ <laughs> โอเคที่เห็นเป็นตัวสีฟ้าๆเนี่ยก็คือเป็นฟิล์มกันเปื้อนนะเราสามารถขัดออกได้นะครับเนาะแล้วให้มันเป็นสีขาวเลยได้บอกน้องช่างได้ครับอ่าเดี๋ยวเราถอยมาดูภาพรวมกันนิดนึงครับว่าใส่แล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่ออกมาสวยไหมอืมผมว่าอันนี้ก็ดีนะสำหรับคนที่แบบไม่ได้แต่งรถแบบหนักๆเนาะก็ยังถือว่าดูสวยนะครับแล้วก็เอ่อไม่ได้ดูโหดมากอืมเขายังดูเรียบๆอยู่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นยาง เอ ที ที่อันนี้ผมว่าน่าใช้นะสำหรับท่านที่แบบไม่ชอบเสียงดังๆสำหรับยาง เอ ที เนาะก็ในส่วนของการใช้งานจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันครับโอเคเราก็ออกมาลองรถแล้วนะครับบนถนนสีหราชเดโชชัยเป็นถนนประเภทคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเนาะอ่าอันนี้เราเติมลมเท่าไหร่ครับกล้อง
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้านะครับวันนี้มากับช่างกล้องนะครับคือช่างเขาชื่อกล้องนะครับไม่ใช่ช่างกล้องที่ถ่ายรูปเนาะโอเคเติมลมสามสิบห้านะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งด้วยความเร็วประมาณแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมลองฟังดูนะครับว่าบรรยากาศในการขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับยาง maxxis รุ่น เอ ที เจ็ดร้อย ใส่กับ Toyota Vigo ครับตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่แล้ว
แปดสิบแล้ว
แปดสิบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวฝากกล้องลองเข้าเกียร์ว่างให้หน่อยแล้วปล่อยไหลอ่าอันนี้เราปล่อยไหลนะครับเราจะได้ตัดเสียงเครื่องยนต์ออกไปนะครับโอเคต่อเลยอ่าโอเคก็จะประมาณนี้นะครับเนาะก็จะเห็นได้ว่าเสียงเงียบมากนะครับถ้าเทียบกับยาง เอ ที ตัวอื่นนะปกติถ้าเป็นยาง เอ ที ที่ดอกใหญ่ๆหน่อยเนี่ยก็เสียงก็จะเริ่มมาตอนประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวข้างหน้ามีโค้งเนาะเดี๋ยวเราลองฟังเสียงตอนเข้าโค้งดูอีกทีหนึ่งนะแต่ตัวนี้อย่างที่บอกจุดเด่นก็เลยเนี่ยเป็นยาง เอ ที ที่เสียงรบกวนถือว่าต่ำมากนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเราลองฟังเสียงตอนเข้าโค้งกันดูนะครับ อ่าโอเคก็ไม่มีอะไรนะครับเข้าแบบสบายๆนะฮะ อ่ะไปต่อ ก็แต่ว่าถ้า เรื่องจุดเด่นของเขาเนาะเสียงรบกวนต่ำเพราะว่าเขาเป็นยาง เอ ที ที่ดอกละเอียดแน่นอนครับก็ต้องไป เอ่อก็จะลุยได้ไม่เยอะเท่าพวก เก้าแปดศูนย์ หรือว่า แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับอันนั้นจะลุยได้เยอะกว่าเนาะเพราะว่าดอกใหญ่กว่านะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดอ่าที่ วิ่งบนถนนดำเยอะกว่าบนพวกทางลูกรังนะตัวนี้ผมถือว่าเหมาะเลยนะครับเนาะ อ่าสำหรับคนที่เหมาะใช้งานกับยางตัว เอ ที เจ็ดร้อย นะครับก็จะมี ลูกค้าที่อยู่ตามต่างอำเภอนี่ต้องลงไปไล่นาบ้างนะครับผมหรือว่าวิ่งทางลูกรังสลับกับทางถนนดำคอนกรีตหรือว่าลาดยางก็ตามเนาะก็จะเหมาะกับใช้ยางตัวนี้นะครับอย่างที่บอกว่าจุดเด่นเขาคือ เสียงรบกวนต่ำแล้วก็เป็นยางที่ เอ ที ที่ลายดอกค่อนข้างละเอียดนะครับถ้าละเอียดกว่านี้นิดนึงก็จะเป็นยาง เอส ที อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งช่วยให้การยึดเกาะถนนแล้วก็ระยะเบรกนะครับบนถนนดำนะ สั้นแล้วก็ยังลุยได้อีกนิดหน่อยเนาะซึ่งตัวนี้จริงๆเป็นยางที่ผมค่อนข้างชอบมากเหมือนกันเพราะว่าเคยใส่เองอยู่ชุดหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค เอ่อเหมาะกับใครบ้างเราบอกไปแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของตัวงบประมาณเนาะเดี๋ยวตัวงบประมาณเนี่ยเรากลับไปพูดคุยกันที่ร้านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการรีวิวยาง maxxis รุ่น เอ ที เจ็ดร้อย นะครับใส่กับ TOYOTA VIGO PRERUNNER นะครับผม ก็เราให้ดูบรรยากาศในการขับขี่ไปแล้วเนาะเราเห็นรูปภาพหน้าตาเขาไปแล้วแล้วก็เหมาะกับใครบ้างผมพูดไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของงบประมาณอันนี้ ถ้าตัวนี้เริ่มต้นที่เส้นละ สามพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับสี่เส้นก็หมื่นนิดๆเท่านั้นเองอ่าสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจใช้บริการเนาะเปลี่ยนยางกับเราสี่เส้นนะครับ เราแถมฟรีตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับผมเนาะแล้วก็สลับยางฟรีตลอดอายุการใช้งานครับรวมถึงว่าเราก็มีบริการเช็คฟรีนะครับกว่าสิบรายการนะครับผม สนใจใช้บริการติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม แปด แปด หก หก ครับหรือที่ ไลน์ แอท เอ็ม ที ซี ไทย หรือว่าทักมาทางหน้าเพจก็ได้นะครับอยากทราบราคายางราคาน้ำมันเครื่องราคาผ้าเบรกเราจะมีทีมงานคอยช่วยตอบคำถามครับ สำหรับท่านที่มองหาศูนย์บริการยางรถยนต์ที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณอยู่ พวกเราจะรอคุณอยู่ที่ร้านนะครับที่ร้านยางสีส้มๆข้างๆ โกลบอลเฮาส์สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ